พลเรือตรีแดเนียล ฮาการีโฆษกกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลหรือ IDF ได้ออกแถลงข่าวกล่าวว่าในช่วงข้ามคืนหน่วย IDF ได้ขยายปฏิบัติการภาคพื้นดินในฉนวนกาซาและกองกำลังภาคพื้นดินเพิ่มเติมก็เข้าร่วมกับหน่วยเหล่านี้ด้วยเรากำลังดำเนินการปฏิบัติการทางทหารต่อไปตามแผนที่วางไว้โดยเรากำลังค่อยๆขยายปฏิบัติการภาคพื้นดินและขอบเขตการมีอยู่ของกองกำลังของเราในฉนวนกาซาการปฏิบัติการภาคพื้นดินเป็นเรื่องยากและเสี่ยงเราจะทำทุกอย่างที่เป็นไปได้ทั้งทางอากาศทางทะเลและทางบกเพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยของกองกำลังของเรา และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของสงครามด้วยขณะเดียวกันทางสื่อสหรัฐอย่าง New York Times ก็รายงานโดยอ้างเป็นข้อมูลจากแหล่งข่าวในรัฐบาลสหรัฐที่ขอไม่เปิดเผยชื่อว่าหลังจากมีการหารือกับนายพลลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐและเจ้าหน้าที่อื่นๆเกี่ยวกับแผนการโจมตีฮามาสซึ่งเป็นแผนที่หลายฝ่ายกังวลว่ามีความขาดวัตถุประสงค์ทางทหารที่สามารถบรรลุได้อิสราเอลจึงได้ปรับปรุงแผนสำหรับการโจมตีเสียใหม่โดยตัดสินใจที่จะระงับการรุกรานฉนวนกาซาแบบเต็มรูปแบบและดำเนินการภาคพื้นดินแบบจำกัดมากขึ้นแทนซึ่งสอดคล้องกับข้อแนะนำของออสตินทั้งนี้เจ้าหน้าที่สหรัฐและอดีตผู้บัญชาการจำนวนมากได้แสดงความเห็นกับสื่อว่าดูเหมือนว่าอิสราเอลกำลังดำเนินการตามระยะด้วยการให้หน่วยลาดตระเวนหาจุดอ่อนที่อาจเป็นไปได้ของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา ซึ่งเมื่อพบจุดอ่อนและช่องว่างแล้วอิสราเอลจึงจะนำกองกำลังโจมตีหลักเข้าไปซึ่งวิธีการนี้อดีตนายพลของสหรัฐอย่างนายพลเฟเดริก ฮอสก็แสดงความเห็นว่ายุทธวิธีดังกล่าวดูเหมือนจะเป็นหนทางสำหรับกองกำลังอิสราเอลในการลดหรือจำกัดจำนวนผู้เสียชีวิตรวมถึงความเสียหายของอาคารต่างๆด้วย